ดวงใจรักประพัดในหทัยชาติ ดวงใจราชพระประสงค์ธำรงถิ่น ตามรอยบาทราชบิดาพระบารมินทร์ หยาดหยดรินพระเมตตาพระบารมี ดังเพชรแก้วแพรวพราวสว่างล่า ดังเพชรกล้าสลายทุกข์ราชสุขศรี พิราชกิจสถิตเมืองเรืองมณี ชนวิถีงามประเทืองเรืองมนัส ปรีชเยศประทับจิตทั่วทิศา ปรีชยาส่องชีพประทีปจรัส วิสิตศิลปินเอกองค์ทรงเชี่ยวชัด พระเทพรัตน์อาองค์ทรงเชี่ยวชาญ อัญชลิบาทบงพระทรงศรี อัญชลีบาทบงทรงสุขสาร ขออัญเชิญทวยเทพหยาดทิพย์ทาน ทรงเบิกบานทุกรอยบาทหยาดทิพย์ธรรม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม